สวัสดีนะ วันนี้มาในธีมสีชมพู วันนี้จะมาเอาขนมมารีวิวให้ดูนะคะ มันเป็นขนม ชื่อว่า ฮอปชูอลาครีมเหรอ ฮอปชูอลาครีม ขนมมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นปะ ที่ไปกินให้ดูตอนนั้นน่ะ มันก็จะมีอันนี้มันจะเป็นรส sweet potato อันนี้จะเป็นรสคัสตาร์ด เละนิดนึงนะหิ้วกลับบ้านมา ไม่อยากไปยืนกินข้างร้าน อันนี้ก็จะเป็นรสชาเขียวเห็นปะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลต รสช็อกโกแลตกินแล้ว รสชาเขียวไม่ชอบ แต่ขอชิมไส้มันได้ไหม ไม่อร่อย <laughs> แล้วก็เป็นรสคัสตาร์ดชิมไส้ <laughs> ไม่อร่อย เดี๋ยวจะมาชิมรสนี้ให้ดู Sweet Potato กินพี่ปั๊บ potato นี่ลักษณะมันจะเป็นเยี่ยงนี้แหละ ลูกละ 180 เยน ลูกละ 180 เยนนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ อุ้ย รองเท้าหลุด แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูกันเลยนะจ๊ะ มันได้เยอะนะ กินกับชาร้อนๆอย่างนี้
10%から30%、午後は20%から30%。
อือหือ อื้อหือ
明日朝の予想最高気温です。
อืม
氷点下5度から0度くらい。
อืม Sweet potato อร่อย
ところが多いでしょう。
Sweet potato อร่อย
氷点下2度の見込みです。
ดูไส้ดิเขาให้ไส้มาแบบอย่างเต็มอ่ะ
日中の予想最高気温は近畿各地2度
เดี๋ยวเราชิมชาเขียว
今日と同じくらいの
ให้ดูแม่ตก
続く見込みです。
เดี๋ยวก่อนนะ อืม
明日の波の高さです。
ไม่ชอบชาเขียวอ่ะ
沿岸は2メートル50センチ
อื้อหืออื้อหือ
瀬戸内海沿岸は50センチくらい。徳島県北部
ชาเขียวไม่อร่อย ชอบ sweet potato
太平洋沿岸では1メートル
Sweet potato อร่อยอ่ะ อือหือ
週間天気予報です。
กินไหม
北部では
งั้นกินคัสตาร์ดนะ
の影響で
กินคัสตาร์ดอีกอันหนึ่ง
雪や雨の降る日が
กินให้มันหมดเลยค่ะ
中部や
ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มแล้ว
影響で雲が広がりやすく、期間の前半は雨や雪の降る日がある見込みです。
เนี่ยเห็นปะ อร่อยมากเลยแก
最低気温ともに平年並みか平年よりも低い日が多く、かなり低いところもあるでしょう。
水量は平年よりも多い見込みです。
บ้าแล้ว
全国の明日の天気です。
อืม
明日は北海道から九州にかけて日本海側は雲が多く、雪が降りやすいでしょう。
อืมนะฮะ คัสตาร์ดจืดๆ
太平洋側でも北日本で晴れるほかは雲の広がるところが多い見込みです。
ขอโทษที่แสดงกิริยาอุบาทออกไป
四国や九州南部、沖縄では次第に雨や雪が降り出すでしょう。
อร่อยอร่อย sweet potato นั่นแหละอร่อยที่สุดละ
関西のニュース
เอ้ยเย้แย่งเด้ง
でした。
คำสุดท้ายแล้วเราจะไปละ ว้าว เลอะเทอะอ่ะ เนี่ยเห็นไหมต้องซื้อมากินที่บ้านถ้าไปยืนกินข้างถนนอย่างนั้นน่ะ มันน่าอายเข้าใจปะ มันเลอะเทอะไม่ใช่อะไรหรอก อ้อ
フィギュアスケート
อือหือ
選手。
อร่อยมาก
悲願の金メダルを目指す浅田選手
อืม
集大成と位置づけるソチオリンピック。出発を前に。
ไปละไปละ ให้ดู